คนกับอย่างนุ่มเลย
ต้องหอที่ว่า
ครับ
นี่ต้องลง
ถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ หนานมดแดง ป่าพยอมพัทลุง มาถึงมืด
อันนี้น้ำพริกทำมั่ง
แต่ว่าอาหารพร้อมเลยอ่าฮะ
เนี่ย
ไอ้นู้นน้ำพริกอ่า
อ่ะ
นี่น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
อ่าน้ำน้ำพริกใบทำมัง
นี่กะปินี่น้ำพริกกะปิ
อ๋อนี่เหมือนกันนะครับ
นะครับ
ไอ้นั้นลองแรกทำมั่งก่อน
อ่าฮะฮะ
กินกับข้าวร้อน
มีทั้งน้ำพริกกะปิแล้วก็
เอาช้อนกลางหน่อยอ่ะ
น้ำพริกใบทำมังนะฮะ
นี่
นี่เด็กพวกอะไร
นี่
กับน้ำพริก
วัวอะไรเนี่ย
ๆอ่าอ้วพุทธใต้พุทธ
กะปิ
นี่
อันไหนอันไหน
เก่ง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 
นี่เอาช้อนไหนก็ได้
อันนี้น้ำพริก
เก่งคั่วใต้
น้องช้อน
ทำมัง
พุทธ
อ๋อแกอ่าอันอันนี้นี่แกงแกง หยวกปุดหยวกปุด
ใต้พุทธใต้พุทธ
อ่าไส้ปุดนะฮะ ก็คือเป็นเอ่อ
ไข่ปลา
เอ่อพวกคะน้าไอ้พวกพวกพวกเอ่อ
อาหารบางบาท
ข่านะตระกูลข่าตระกูลข่าตระกูลข่าเป็นไม้
ตระกูลข่า
ที่ร้อนนี่
ป่า
อ่า
ยำ
ที่นี่
ตระกูลข่าตระกูลไอ้
ทำมั่งหรือว่าทำ
ต้นใหญ่คล้ายๆกับต้น
เก่งไตปลาเองอ่ะ เพราะว่า
นั่น ไปไปเองว่ะ
อ่าอ่าอ่า
ไปไปทำมั่ง
นี่ถึงอันนี้
ส่วนใบทำมังนั้นคือต้นที่มีกลิ่นเหมือน
ไข่ไข่
ไม้
กับแมงดา
ไข่
แมงดา
แมงดานะฮะ
อ๋อเหรออืม
ที่อื่นน่าจะไม่มีนะมีเฉพาะใต้
อ่าไส้ปุดต้นต้นใหญ่คล้ายๆกับดาหลา
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่นะฮะ แล้วเอาไส้มันมาอ่า
เอาไส้มันมาเกง
เอาหนองโป๊ะอ่ะ
อ่าอ่า
ไข่ปลา
นี
นั้น่ นี่ไงกินกันแล้วน้ำจิ้ม
นั่นนะกินตอนเช้านั่นนะ
ไอใบชะพูนั่นนะ
ยำไข่ปลา
ใบ อะไรนะยำ
ไข่ปลาพัทลุง
อะไรนะไข่ปลา
ไข่ปลา
พัทลุงมามาเลยต้องกินไข่ปลาไข่ปลาเป็นไข่ปลาหนังจืดนะ
ให้ปลาหนังจืด
<laughs> เป็นไข่ปลาน้ำจืดด้วยเป็นไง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 
คล้ายคล้ายทำปีบัตรลุง
ยำไข่ปลาน้ำจืด
ผมได้คำเดียวว่า อร่อย
ชอบคำเดียวว่าร้อยใช่ไหม
อ่า เพราะว่ากำลังเที่ยวอยู่
ชอบ ชอบชอบอยู่แล้วว่าไข่ปลาชอบกินแบบนี้
คำ พูดได้คำเดียวว่าอร่อย
ผมทำล่ำลือ ที่นี่นะ
สมคำล่ำลือ
แกงไก่
ทางนู้นเขามีข้อมูลมาน้องสาวน้องอ้อยที่สงขลาเขาบอกว่าพี่เอ้ยว่าไงนะน้อง น้องอ้อยว่าไงนะ
โอ้ยอร่อย อร่อยมาก
ที่มาผักที่นั่นหมดแดงกับข้าวอร่อยมาก
เออ
ปีมาปีมาสักครั้งตอนปี
เขายัก
นายก็บอกอยากลงบ้าน
ๆตอนลืมนั่นแหละน้องน้องที่อยู่สงขลา
ป้อมยังไม่เคยมา สงขลา
อยู่ของนา
อ๋อค่ะ
เขาเคยมา
แต่ว่านี่อยู่ชุมพรกันนี่น้องสาวที่คนสุดทอง
ทางเออทางทางชุดยังไม่เคยมา
นี่นี่น้องคนที่ ที่หกนี่คนที่เจ็ดนี่คนสุดทอง
แสดงว่า
นี่คนที่สาม
คนที่สามสิบคนนะ
แปดคน
แปดแปดแปด
แปดคน
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าก็ผมก็ผมมาสิบคนพี่น้อง
ที่ เหรอ
เหรอ
ผมน้องเพื่อน
เออ
คนทุกตก
ชุดทองหนองเบือนเหมือนกัน
อ่านั่นส่วนใหญ่ก็จะน้ำเลี้ยงไม่ได้ไข่ได้ทำ
อืม
ไอ้จ่าบ้านก็ทำครับ
เนี่ยอาจจะชาวบ้านนั้นก็ตั้งมาตั้งมาได้ปะเนี่ยค่ะ
อืม อืม นะชาวบ้านไม่มีรายได้ด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ตรงเนี้ยที่บอกน้องๆแล้วก็ไปขยายพ้นต่อไปตลอดมาตลอดเลยนะว่าตรงเนี้ยนะเราทำไรนะต้องให้ชุมชนเขาได้รับประโยชน์
มีอะไร มีอะไรจะถ้าดูถ้าดูเฮ็ดเม็ดก็ให้เขาเก็บเฮ็ดเม็ดไว้ให้สะสมไว้
นะ
อืม
ไปเสิร์ฟลูกค้า
เพราะว่าดูเอ็ดเม็ดกาแกงน้ำคือเอ็ดเม็ด
นี่แกงจืดนี่แกงจืด
เออเนี่ยค่ะ
แกงกัวเอ็ดเม็ดได้แบบนั้นนะครับ
โอเอสเม็ดเลยนะคะ
เนี่ยเมื่อในไม่ใต้พุทธเนี่ยก็เอาพุทธมาจากในใน
ดูนอกใต้พุดก็เอาไส้พุด
อันนี้แกงจืดสดแล้วได้แรงอก ตอนนี้มันช้อนกลางสดไม่ได้
<laughs> คือน้องโยธินกับน้องบูนนะฮะเป็นคนมาบุกเบิกทีนี้เป็นเป็นทีแรกเลยใช่ไหมฮะ
ทีแรก
ใช่ครับ
ปีปีไหนนะน้อง
ตีห้าสองค่ะ
เบียร์สอง
ปีห้าสองปีห้าสอง ตอนนั้นก็
สาเหตุที่ตั้งมันเพราะว่าเคยไม่มาบ้านนี้เมืองนี้
อือฮึ
เขาว่าเป็นเมืองคนรู้เมืองคนเกเร
ใช่ค่ะ
อือฮึ
คือตั้งไม่เปือนมาเราไม่ไหวให้เร่งนี่แก
<laughs>
แต่ทุกตายนักท่องเที่ยวมามากเลยครับรับมาเป็นเป็นเป็นชุมชนท่องเที่ยวขึ้นมา
ค่ะ
ตอนนี้มี
แต่ว่าก็ยังยึดวิธีเดิมคือ อาหารกายชุมชนเขาทำ
ทีแรกก็ มาการ
เป็นของ
อืม
ให้ทำ
เดิมๆ
อืมอืม
เขาทำเลยก็พนักงานทั้งหมดเอาคนในชุมชนพี่มาทำไม่มีแรงงานมาจากผาคืนหรือว่าต่างดาวอะไร
ค่ะ
อ่าอะไรแบบ
ไม่มี
อืม
ปาก
ใช่คนในชุมชนทั้งหมดพี่
ปากอะไรปากปากสีปากปาก
พอวันเย็นป่านนี้ก็ลบกันไม่เลยเลยยังแต่พวกผม
เนี่ยพนักงานชายคนในนี้นะ
ใจ
ในคน
ไม่
คนในนี้
ในนี้
ไม่
ทั้งหมดเลย
อ่ะ
ไม่พม่าไม่
ไม่มีพม่านะ
ฝีมือ
ไม่คนในชนบทในหมู่บ้าน
ไม่ว่าการก่อสร้างอาคารเละเป็นเป็นคนในชุมชนหมดเลย
ใจคนในในชุมชนทั้งหมด
ใช่
มา
เริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์
ค่ะ
อ่าเริ่มต้นนั้นเขาทำไม่เป็นแต่มันมีคนทำเป็นอยู่สองสามคนนะที่
กับ มา มาฝึกมาทำกันมาเรียนรู้กันจนจนตอนนี้ก็กลายเป็นผู้ชำนาญ
บางคนมาจับคอนก็ไม่เป็น
แล้วก็ออกไปรับจ็อบข้างนอก
ตีตาปูก็ไม่ถูก
ค่ะ ค่ะ
ฝึกกันเป็น
ทำยากนะเขาแบบไม่เล่นด้วยนะ
ค่ะ
ก็จะได้ขนาด
คือคือ ก็กลายเป็นเหมือนกับแหล่งเรียนรู้นะก็มาฝึกมาตั้งจนเกิดความชำนาญแล้วก็โตออกไปรับจ็อบไปทำงานเป็นผู้รับเหมา
ค่ะค่ะ
ในการตกแต่งปรับภูมิทัศน์ต่างๆเราก็เอปากภูมิใจเล็กๆว่าเออ
เออ ค่ะค่ะ
ก็ได้ได้มีตักษะในการออกไปประกอบอาชีพ
แต่ที่จริงภูมิใจเล็กๆไม่ได้นะเพราะว่ารู้ว่าจากเริ่มจากหนึ่งนะแต่นี่ตอนนี้มันถึงสี่สิบเลยใช่ไหม
ครับ <laughs> ครับ
กี่ทั้งหมดสักสักสักกี่
คือว่า
ที่ที่ที่มาซิก็มีมีแพร่
จะเป็น
เหรอ
ด้วยนะแพร่แพร่แพร่ข้ามมาอีก
มีแพ้ใช่ไหมอ่ะ อืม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 
ที่ส่วนกลางค่ะ ได้ค่ะได้จะสัก
อืม